Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทั้งสองกันก่อนเลยนะคะ ก็ของเจ้าแรกนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ CookieLand Shop นะคะ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจไปดูที่ description ได้เลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเซฟ8 bahtz นะคะ วันนี้เดี๋ยวเซฟจะมาแนะนำทีมที่เซฟใช้เนาะนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยทุกคนจะใช้เป็นทีมไหนก็ได้แค่เราไปเล่นให้ทันนะคะ เราไปเล่นให้ทันก่อนเนาะมีทั้งหมด 2 ทีมด้วยกันค่ะที่เซฟจะเล่นนะก็คือมี 1 ค่ะทีมธาตุไฟนะคะท็อปปิ้งก็จะประมาณนี้ ตัว damage นะคะจะเน้นในส่วนของเพิกเฉยต่อการลดความเสียหายค่ะ ที่จริงตัวของ Dark เนี่ยก็เน้นเพิกเฉยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเซฟเนี่ยไม่มีเพิกเฉยเลยทุกคนก็เลยจะเป็นเน้น cool time ให้นะคะสำหรับสายจู่โจมนะ จู่โจมถูกต้องแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ นี่ค่ะ Burning Spike นะคะ ตรงนี้ทุกคนนะคะ ลองดูว่าถ้าเราเล่น ลดเล่นความเร็วโจมตีล้วนเนี่ยนะคะ มันจะช่วยไหมนะคะ แต่ถ้ามันแบบเฮ้ยมันไม่ได้ช่วยเยอะแล้วทุกคนก็อาศัย cool time ไปสักเม็ดหนึ่งด้วยก็ได้นะคะ บางทีแบบ cool time มันช้าเกินไปอ่ะแล้วมันแบบต่อให้เราเขาเรียกไงเก็บ stack เร็วแค่ไหนอะค่ะ แต่ถ้า skill ไม่ได้ใช้มันก็ช้าอยู่ดีนะคะ ทุกคน นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ damage ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาค่ะนะคะ อีกหนึ่งทีมที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็คือจะเป็นทีมสายฟ้าค่ะ ก็จะเน้นเพิกเฉยเหมือนกันนะคะ อันนี้เจ๊ก็โจมตีไปเลย แล้วก็ความเสียหายธาตุไฟฟ้านะคะ นี่ โอเคนะคะพุดดิ้งค่ะ พุดดิ้งในความเร็วโจมตีนะคะ แล้วก็ออฟลองเป็นเพิกเฉยค่ะ ซึ่งเพิกเฉยในส่วนของสายระเบิดเนี่ยเซฟไม่แทบไม่ได้ทำเลยทุกคนนะคะ ก็เลยแบบอ่ะใช้ตามมีตามเกิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของทวิสลี่ค่ะ พอมีบ้างเนาะเอามาจากตัว โกชีสนะคะ ยืมมาก่อน วิธีการเล่นนะคะ ทุกคนเราเข้ามาแล้วเนาะเรามาดูกันค่ะว่าเรานะคะ มีตัวของบอสนี้หรือเปล่า ซึ่งบอสนี้นะคะ มันจะปรากฏต่อเมื่อเราทำการลงด่าน ลงศึกแห่งผู้พิทักษ์ลง content arena ลงต่างๆเนี่ยมันจะขึ้นมาให้นะคะ ทุกคน หรืออีกอย่างหนึ่งค่ะ เราเข้ามานะคะ list อาณาจักรทั่วไปเรากด refresh ค่ะ พยายามนะคะให้จิ้มนะคะ เข้าไปเก็บหรือเข้าไปฟาร์มเนี่ยตัวที่เป็นเขาสีทองนะทุกคน ถ้าอันนี้มันจะแอบได้น้อยนิดนึง แต่ถ้าเป็นเขาทองอะค่ะ เราจะได้แบบว่าของค่อนข้างโอเคกว่านะ อันนี้ที่เซฟเคยเข้าร่วมนะคะบางทีเราก็แบบเข้าร่วมตั้งไว้อะไรอย่างนี้นะคะ เข้ามาแล้วส่วนใหญ่นะคะอยากให้รีบกดเล่นเลยเนาะเพราะว่าบอกเลยค่ะว่าแป๊บเดียวมันก็เต็มนะทุกคน ต่อมาค่ะนะคะเราได้แต้มไปทำอะไรเราแลกกุญแจได้ค่ะนี่ สมมติแลกกุญแจนะคะมาเปิดกล่อง ตึ้งเนี่ยของคุ้มมากเลยนะทุกคนตรงนี้ค่ะมันแบบเอามาฟาร์มค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะนี่เห็นไหมได้เยอะเลยนะคะ นี่จึ๊บนี่ทุกคนได้เยอะมากเราก็ไปทำพวกท็อปปิ้งแล้วก็บิสกิตของเราได้นะคะตรงนี้เข้ามาแล้วพยายามให้ฟาร์มตรงที่เป็นเขาทองเท่านั้นนะคะ ของเซฟก็คือจะ เข้าเข้าออกบ่อยหน่อย นะคะเข้ามาแล้วก็กด refresh รอบหนึ่งมันยังไม่มีเขาทองนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหนึ่งในอันที่เราควรจะลงเนาะก็คือเป็นเขาทองทองนะคะเดี๋ยวเซฟจะเอาตัวสายฟ้านะคะทีมสายฟ้ามาลงกัน เน้นกดให้ทันนะทุกคนเพราะว่ามันจะค่อนข้างเต็มไวมากค่ะ นี่ปื๊ดเขาให้ เอาจริงนะเซฟรู้สึกว่าเซฟไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage มากขอแค่ให้เราเนี่ยได้กดทันนะทุกคน นะคะ อันนี้ค่ะ damage ที่ได้น้อยก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะคะอย่างน้อยให้เราเนี่ยนะคะได้ตีกันนะคะ โอเคนะคะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนนะจากนั้นเรากด refresh 1รอบค่ะ นะคะนี่มีเต็มเลยนะคะ เช็คนิดนึงอ่ะเช็คแบบไวๆ เช็คแบบไวๆนะคะโอเคเอาไปเล่นกัน let's go จึ๊บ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  เราใช้เป็นที่จริงเราใช้เป็นนกหวีดแทนก็ได้นะคะทุกคน เซฟน่าจะลืมเปลี่ยน <laughs> นะคะ นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือตัวอย่างของโอกาสทองนะคะที่ มันมานะคะ ให้เราเร็วมากนี่เห็นไหมคะ เราจะได้ ในส่วนของกุญแจด้วยนะคะ แล้วก็แต้มค่ะเซฟคิดว่าค่อนข้างเยอะมากนี่นะคะ หลายคนลงกันหมดเลย อันนี้นะคะทุกคน ลอง refresh สักรอบนึง มีให้ลงไหมนะเขาทองนะคะ อันนี้ถ้าเราลงแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เรือไหนพี่ที่เสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ จึ๊บมีไหม ตึ๊บ คือตอนนี้นะคะ เวลาตัดสินใจค่อนข้างอย่าช้านะทุกคน เพราะถ้าช้าปุ๊บนะคะ เราไม่ได้เล่นนะ <laughs> นะคะ ประมาณนี้เลยนี่ ท็อปปิ้งนะคะอยู่ที่ต้นคลิปเลยนะคะ ใครที่ดูไม่ทันก็สามารถกด pause แล้วก็ดูกันได้เลยค่ะนะคะ ก็ preview อัปเดตนะคะของ Eternal Sugar นะคะ ก็จะมาวันศุกร์มั้งทุกคน ถ้าเซฟจะไม่ผิดนะคะ เหมือนมีคนออกมาโพสต์แล้วเนาะก็เดี๋ยวรอ Official นะคะ ประกาศอีกครั้งหนึ่งน่าจะ6โมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเรารอติดตามชมกันได้เลยนะคะว่า Eternal Sugar นะคะมาวันไหนแล้วก็จะมีอะไรพิเศษพิเศษมาให้เราหรือเปล่านะคะ เพราะรู้สึกว่าเขาเหมือนจะเล่นใหญ่ประมาณนึงเลยนะทุกคนสำหรับตัวของน้อง Eternal Sugar นะคะ หวานขนาดนี้เนื้อเรื่องจะตับพังแค่ไหนทุกคนมารอลุ้นกันนะคะ และที่สำคัญนะคะ น้องเป็นสายไหนเนาะหลายๆคนนะคะ ค่อนข้างอยากจะให้เป็นสาย support มากๆนะเพราะ support ในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ น้อยแล้วแล้วก็ ไม่ใช่น้อยสิมันแบบอาจจะไม่มีอะไรใหม่ๆที่ปังๆเนาะแล้วมีคนบอกด้วยนะคะว่าอยากให้เปลี่ยน meta บอส อีกแล้วบอสกิลนะคะอย่าเปลี่ยนบ่อยเลยนะคะ ขอร้อง <laughs> โอเคค่ะ เราก็ refresh เรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะทุกคน คือไวมากนะคะ เซฟไม่สนอันดับตัวเองแล้วนะคะ ว่าได้อันดับที่เท่าไหร่ก็คือโห คือคนเข้าไวมากอะทุกคน คืออยู่หน้าจอกันหมดเลยเหรอ เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ คือแบบว่าเฮ้ยทุกคนอยู่หน้าจอกันหมดเลย หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คืออย่างน้อยค่ะ ทุกคนเราไม่มี damage ไม่เป็นไรนะคะ ให้มันได้แบบแจะบอสหรือเขาเรียกแจะบอสเนาะเขาแบบตีบอสกันสักหน่อยนะคะนะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ ก็ยังไงนะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็อันไหนที่เราพิชิตเสร็จแล้วเนี่ยเราอย่าลืมกดกลับเข้ามารับของต่างๆด้วยนะคะ นี่มันจะเขียนว่าเราได้ที่เท่าไหร่เนาะนะคะ จากที่ร่วมอันดับ นี่เราได้กุญแจมาเราก็มาไขนะเพื่อเอาของนะทุกคนนะคะ นี่อย่าลืมกดมาเอาของกันด้วยนะที่ลงกันไปนะคะ เพราะมันรอระยะเวลาในการสรุปผลและประมวลผลนิดหนึ่งนะคะทุกคน โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบเนาะก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ เห็นไหมคะทุกคน มันไวมาก เนี่ยเพิ่ง refresh ไปมาแหละนะคะ นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย